อะไรวะ มันไปไหนแล้ว เอาดูดูดูไปตักผักโรคจิตนะเนี่ย ดองอร่อยปะดอง
すごいです
สุโกยเดสกะ
すごいです
โอ้
ให้
ทั้งอ้วนทั้งมัน มีประโยชน์ฟันขึ้นเห็นไหม เปิด
โอ้สุโกยเดสกะเต็มโต๊ะ สุโกยเดสเป็นการปาร์ตี้หลังซ้อมดนตรีนะครับ อร่อยมาก คลิปวิดีโอนี้ถ่ายเพื่ออุทิศแด่เจ้า Pla นะครับไปเยาะเย้ยโดยเฉพาะ สำหรับคนที่ไม่ได้ปาร์ตี้กับพวกพี่ๆน้องๆนานแล้ว Pla ฟังไว้นะอิจฉาปะอิจฉาปะ
ครับ
โอ้มาอีกมาอีกมาอีก
เต็มโต๊ะครับเต็มโต๊ะอุ้ยร้อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอันนี้ก็บ้ากินแต่ผัก เอาเอาพูดอะไรให้ Pla หน่อยเลยไว้อะไรมันหน่อยมันไม่ได้มานานแล้วมันอยากมานานแล้ว
ผักมีประโยชน์กินเยอะๆนะครับ
ไอ Pla Pla อ่ะพูดถึง Pla หน่อยแล้วพูดถึง Pla หน่อย
กิน Pla เยอะไม่ดีนะครับ
อยากให้ Pla มาอยู่ในที่นี้ด้วย แต่น่าเสียดาย นี่ ของชอบทั้งนั้น
โอ้โห
เดี๋ยวพี่จะกินเปลือก
อยากไหม <laughs> เอาไว้อะไร Pla หน่อยแล้วพูดไว้อะไร Pla หน่อยสำหรับคนที่ไม่ได้มา ไอ Pla โดยเน้นเฉพาะไอ Pla เอาเอาใหม่เอาใหม่
ขอโทษนะครับ
อร่อยมากเลย
คุณสวยถึกเถื่อน มันอร่อยที่สุด คุณรู้ไหมคุณพลาดแล้วคุณสวยถึกเถื่อน
<laughs> บอกแล้วอย่ากินคนแก่ สมน้ำหน้ามาหน่อยแล้วเอาหนึ่งสองสามสมน้ำหน้า
โอ้
เย้
เอ๊ะอันมันดูปากวิวิ
เอาสมน้ำหน้ามาเอาสมน้ำหน้ามา
ว่ามันแมน
อู้
อ่ะเฮ้ยไอ้ป่า